สวัสดีครับ พี่น้องกำลังพลกอง Polpattana ที่ หนึ่ง ทุกท่าน กระผมหมู่พลพัฒน์ครับ ช่วงนี้เราได้ยินคำว่าบัญชีม้ากันบ่อยมาก บางคนก็กลัวว่าบัญชีตัวเองจะโดนอายัด หรือบางคนมีคนมาขอยืมบัญชีไปใช้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายทหารพระธรรมนูญ กอง Polpattana ที่ หนึ่ง จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมู่พลพัฒน์และสวัสดีกำลังพลทุกท่านครับ ยินดีมากครับที่จะได้มาไขข้อข้องใจเรื่องบัญชีม้า เพื่อให้พวกเรารู้ทันและป้องกันตัวเองครับ
เริ่มที่คำถามแรกเลยครับ บัญชีม้าเนี่ยจริงๆ แล้วความหมายมันคืออะไรครับ และทำไมต้องเรียกว่าม้าด้วยครับ
อธิบายง่ายๆครับ บัญชีม้าคือบัญชีเงินฝากที่เจ้าของเปิดขึ้นมาแต่ไม่ได้ใช้เองครับ กลับเอาไปให้มิจฉาชีพใช้ทำเรื่องผิดกฎหมาย เช่น รับเงินพนัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือฟอกเงิน ส่วนที่เรียกว่าม้าก็เปรียบเสมือนยานพาหนะครับ ใช้ผ่านเงินสกปรกจากเหยื่อ โอนถ่ายเทไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตำรวจตามจับตัวการใหญ่ยากขึ้น ตัดตอนเส้นทางการเงินนั่นเองครับ
เห็นว่ามีการแบ่งม้าเป็นสีๆด้วยมันคืออะไรครับ
ใช่ครับ ธนาคารและทางการเขาแบ่งระดับความรุนแรงเป็นม้า ห้า สีครับ เบาที่สุดคือม้าน้ำตาลอ่อน คือธนาคารเริ่มสงสัยพฤติกรรม หนักขึ้นมาหน่อยคือม้าน้ำตาลเข้ม อันเนี้ยมีข้อมูลพอจะแจ้งตำรวจ ส่วนพวกที่มีผู้เสียหายแจ้งความแล้วจะเป็นม้าเทาและม้าเทาเข้ม และร้ายแรงที่สุดคือม้าดำครับ คือรายชื่ออยู่ในบัญชีปปงพัวพันการฟอกเงินชัดเจนครับ
ฟังฟังดูแล้วเนี่ยเรามีโอกาสจะไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าได้ยังไงบ้างครับ
ก็มีทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ อย่างเช่น รับจ้างเปิดบัญชีแลกค่าตอบแทน ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นรายได้เล็กน้อยที่ได้มาแบบง่ายๆ หรือเราอาจจะถูกหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว กลโกงรูปแบบนี้มักจะมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือเว็บไซต์ปลอมที่อ้างว่าเป็นหน่วยงานรัฐ สถาบันการเงิน หรือบริษัทขนส่ง แล้วหลอกให้คลิกลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อนำไปสวมรอยเปิดบัญชีออนไลน์ หรืออาจจะเป็นหลอกให้เปิดบัญชีเพื่อรับเงิน ชวนทำธุรกิจหรือลงทุนออนไลน์ที่มีผลตอบแทนสูง เมื่อเหยื่อหลงเชื่อและเปิดบัญชีให้ มิจฉาชีพก็จะนำบัญชีนั้นไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายทันทีครับ
อ๋อ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติผมขายของออนไลน์ มีเงินโอนเข้าออกเยอะๆ แบบนี้ จะถือว่าเป็นบัญชีม้าไหมครับ
ถ้าค้าขายสุจริตไม่ถือว่าเป็นบัญชีม้าครับ แต่ต้องระวังเรื่องการตรวจสอบภาษีครับ หากมีการฝากหรือรับโอนเกิน สามพัน ครั้งต่อปี หรือ สี่ร้อย ครั้งต่อปี โดยมียอดรวม สอง ล้านบาทขึ้นไป ก็จะถูกกรมสรรพากรตรวจสอบที่มาของเงินครับ
มาถึงเรื่องสำคัญครับ ถ้าเผลอไปเปิดบัญชีให้เขาหรือรับจ้างเปิด จะมีความผิดขนาดไหนครับ
โทษหนักมากครับ ตามพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก คนเปิดบัญชีหรือยินยอมให้เขาใช้ จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคนจัดหาหรือนายหน้าโทษหนักกว่าครับ จำคุก สองถึงห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท และสำหรับพวกเราที่เป็นทหารยังมีความผิดตามพรบวินัยทหารเพิ่มเติมด้วยนะครับ มีตัวอย่างคดีจริงๆไหมครับ เผื่อบางคนอาจจะคิดว่าอ้างว่าไม่รู้แล้วจะรอด ศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ชัดเจนครับ เช่นฎีกาที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำเลยเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นไปใช้ ศาลมองว่าเล็งเห็นได้ว่าจะถูกใช้ผิดกฎหมาย ถือเป็นการช่วยเหลือคนร้ายครับ หรือฎีกาที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรับจ้างเปิดบัญชีเป็นเรื่องผิดวิสัย แสดงถึงเจตนาร้าย ถือเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิดครับ อ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ครับ ชัดเจนครับ
เอ่อเห็นว่ามีบางคนที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าโดยไม่ตั้งใจแล้วถูกอายัดบัญชีต้องทำอย่างไรครับ
ถ้าถูกอายัดบัญชีจะถูกอายัดทุกบัญชีนะครับ เพราะจะอายัดตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ขั้นแรกเลยคือเราต้องรีบไปติดต่อธนาคารเพื่อหาสาเหตุและหน่วยงานที่อายัด หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ครับ จากนั้นก็ไปพบตำรวจเจ้าของคดีตามข้อมูลที่ธนาคารแนะนำ นำหลักฐานไปแสดงความบริสุทธิ์ครับ เมื่อตรวจสอบผ่านแล้วให้นำเอกสารถอนอายัดจากตำรวจ ไปยื่นที่ธนาคารเพื่อปลดล็อกบัญชีครับ
มีวิธีป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นบัญชีม้าไหมครับ
วิธีป้องกันก็คือห้ามเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ครับ หากถูกขอใช้บัญชีให้ปฏิเสธทันที ใช้โมบายแบงกิ้งอย่างระมัดระวัง หมั่นตรวจสอบบัญชีเป็นประจำ หากพบความผิดปกติให้รีบแจ้งธนาคารทันทีเพื่อขอคำแนะนำและระงับบัญชี ระวังข้อมูลส่วนตัวครับ เช่น ข้อมูลบัตรประชาชนทั้งหน้าด้านหลัง รหัส โอ ที พี เป็นต้น เพราะคนร้ายอาจนำข้อมูลเหล่านั้นไปเปิดบัญชีม้าได้ครับ
วันนี้ได้ความรู้ครบถ้วนเลยครับ
ฝากทิ้งท้ายถึงกำลังพลกอง Polpattana ที่หนึ่งทุกท่านครับ อย่าเห็นแก่เงินเล็กน้อย อย่าคอยวาสนา บัญชีม้ามีแต่คุก กำลังพลกอง Polpattana ที่หนึ่งต้องรู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพครับ